สวัสดีครับ Tradertuma นะครับผม ก็วันนี้วันที่ 18 กรกฎาคมนะครับ มาอัปเดตคริปโตเคอเรนซีสั้นๆกันดีกว่านะครับ สำหรับ Bitcoin นะครับผมยังมองแผนเดิมนะครับ คือเวลาเราเริ่มเทรดนะครับ เราจะดูที่ Time Frame Day 1 กับ 4 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ราคาเขา rebound ขึ้นมาจาก Demand Zone แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดไลน์แป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการ sideway down ถูกไหมครับ sideway down จากนั้นไอ้การ sideway down ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดในภาษา Forex เขาจะเรียก compression นะครับ การเด้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะให้รอเข้าสวยๆเนี่ย คุณควรรอ breakout นะครับ แต่ถามว่า เฮ้ย อยากจะเล่นสั้นๆ เก็บสั้นๆ ก็บอกว่าตรงนี้เป็นแนวรับ แล้วก็จะเล่น buy จะเล่นหน้า long เนี่ย ก็เก็บสั้นๆขึ้นมา ก็ไม่ผิดหรอกนะครับ ซึ่งถามว่าผมได้ Bitcoin มาไหม ผมยังไม่ได้หวดมา แต่เมื่อวานนี้นะครับ ผมได้ ETH มา ก่อนจะไป ETH ผมก็เลยบอกว่า Bitcoin เนี่ย <coughs> ถ้าอยากลองนะครับ รอ breakout Trend line หรือว่า Compression ตรงนี้เพื่อขึ้นมา TP ตรงนี้ <coughs> แต่ถ้าตรงเนี้ยเขา breakout นะครับ resistance นะครับ ตรงเนี้ย ถ้า breakout ตรงนี้ขึ้นไปใช่ไหมครับ ผมจะมองว่า 4 ชั่วโมงเนี่ย มันหลุดกรอบ sideway แล้ว กรอบนี้นะ กรอบนี้ กรอบเนี้ยนะฮะ เนี่ย กรอบนี้นะครับ ถึงจะมองขึ้นต่อมาหาต้านนี้นะครับ เบรก 36,000 ค่อยมองขึ้นมา 40,000 นะครับ มันคือการรอคอยครับ จริงๆนะครับ แต่ว่าเล่นสั้นไม่เป็นไร บางคนเล่นสั้นก็ไปใช้ time frame เล็กๆครับ M30 นะครับ เนี่ย อันนี้คือ sideway เลยนะครับ บางทีไปเข้าซื้อแล้วกำไรนี่ไปดีใจนะครับ นี่มันคือ sideway นะครับ กำไรอาจจะหายไปภายในระยะเวลา 5 นาที 10 นาที ตามชื่อ time frame เขาเลยฮะนะครับ ตอนนี้ก็เห็นไหมว่า 15 นาทีก็ติดกรอบ sideway อยู่ดีนะครับ กรอบ sideway 15 นาทีหน้าตาแบบนี้ กรอบ sideway 4 ชั่วโมงก็หน้าตาแบบนี้นะครับ คือเราอยู่ใน sideway นะครับ ตลาดมี 3 เทรน มีเทรนขึ้น เทรนลงนะครับ sideway นะครับ แต่เมื่อวานผมได้ ETH มานะครับ เพราะว่านะครับ ซูมเข้าไปที่ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ผมเห็น volume นะครับ เขาลงมากองตรงนี้นะครับ ตรง 1898 volume ลงมากองตรงนี้นะครับ แปลว่าผมเลยมองเฮ้ย มันมีการสะสมของหรือเปล่านะครับ พอราคาเบรกได้นะครับ เบรกอะไรครับ <coughs> 1คือ break trend line นะครับ 2คือยืนเหนือ volume นะครับ และก่อนที่มันจะมีการ break trend line เนี่ยมันมีการ fake out หรือว่าเบรกหลอกด้วยเพื่อนๆดูนะ ตรงเนี้ยมันหลุดลงมานะครับ ต่ำกว่า low ตรงนี้แล้วลงมากิน stop loss แล้วดึงคืนนะครับ เรียกว่า overlap ลงมา break out ดึงคืน ตรงนี้นะครับ break out ดึงคืน break trend line นะครับ จากนั้นยืนเหนือ volume เนี่ยผมซัดเลยนะครับ ซึ่งผมก็กดในกลุ่มนักเรียนให้ดูเลยนะครับ แล้วก็มีกลุ่มคริปโตของน้องนุก <laughs> นะครับ ก็ ผมก็ซัดขึ้นมาเลยให้ดูว่าเนี่ยทุนผมมัน1889 ใช่ไหม แล้วพอเริ่มกำไรแล้วผมก็ตั้ง stop loss หน้าไม้นะครับ เนี่ยทุนผม 1889 แล้วพอราคามันวิ่งขึ้นมา 1937 ผม stop loss หน้าไม้คืออะไร เราวางความเสี่ยงไว้ที่จุดเข้าของเรา ซึ่งลงมาชนมันก็คือ เราก็จะไม่ขาดทุนไงฮะ ถูกไหมครับ แล้วก็ปล่อย let profit run ไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมวัดเป้าแล้วนะครับ ชุดแรกที่ ETH นะครับ Ethereum จะมา test เนี่ยมันคือ Fibo 1950 เป้าแรก แล้วก็ 2015 เป้า 2 นะครับ ซึ่ง จะถามว่ามันคือ trend change ไหม จะขึ้นเลยไหม มันก็ต้องไปพึ่ง Bitcoin ครับ อันนี้มันเป็นแค่การ rebound นะฮะ มันก็ rebound คราวนี้เรามาดูว่า ถ้า ETH ขึ้นชุดเนี้ยนะครับ มันไปได้ถึงไหนนะครับ ก็คือ 2.618 ตรงเนี้ยจะเห็นว่ามันเป็นโซนที่มัน high volume นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ volume หนาแน่นอีกทีเลยก็ โอ้โห นี่เลยฮะ 2,095 นะครับ เนี่ย 2,081 2,095 ตรงนี้ volume หนาแน่นนะครับ แล้วก็ เป็นแน่นๆอีกทีก็ข้างบนสุดเลย มันก็แนวต้านพอดี นะครับ พูดง่ายๆชุดนี้ไปได้ไกลสุด คือ 2,163 นะครับ จะให้แบบ โอ้โห ขึ้นไป3เท่าไหร่อะ ไฮเดิมเท่าไหร่ ผมขอดูก่อน ขึ้นไป 4,000 เลยไหม ก็บอกเลยว่ายากนะครับ ยากมาก เวลาเราเล่น swing trade เราควรเก็บเป็นรอบๆนะครับ ก็สำหรับเท่านี้ <coughs> ของ ETH เนี่ย ก็แผนเท่านี้ก่อนนะครับ คือ เรารู้ตัวเองว่าอยู่ในตลาด sideway นะครับ ก็กินเป็นคำๆไป นะครับผม โอเค ผมอัปเดต BTC กับ ETH 2 ตัวก่อนละกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตกันต่อครับ สวัสดีครับ